นับว่าเป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ของวงการบันเทิงไทยเลยก็ว่าได้ครับ ที่หม่อมน้อยจากไปอย่างสงบ เมื่อวันที่ 15 กันยายน 2565 ที่ผ่านมานี้ครับ ในคลิปนี้ผมจะขอแชร์ความประทับใจของผม ครั้งแรกที่ได้รู้จักหม่อมน้อย ซึ่งทุกๆวันนี้มันได้กลายเป็นภาพความทรงจำดีๆ ที่ผมจะไม่มีวันลืมครับ นับว่าเป็นความโชคดีในชีวิต ที่ผมได้มีโอกาสร่วมงานกับหม่อมน้อยในละครเรื่องคนเริงเมือง ตอนแรกที่ผู้จัดติดต่อมาผมปฏิเสธไม่รับแสดงละครเรื่องนี้ครับ ทั้งๆที่อยากจะร่วมงานกับหม่อมน้อยมาก แต่ที่ไม่รับ เพราะผมคิดว่าหน้าฝรั่งอย่างผม ไม่น่าจะเหมาะกับตัวละครที่ชื่อไทยมากๆอย่างบุญช่วย แต่ก็นับว่าเป็นบุญของผมครับ ที่หม่อมน้อยยังอยากให้ผมแสดงเป็นบุญช่วย จึงโทรหาผมด้วยตัวเอง แล้วอธิบายว่าทำไมท่านถึงได้คิดว่าผมเหมาะกับบทนี้ ท่านบอกอย่างนี้ครับ ท่านบอกว่าบทนี้เล่นยาก เพราะนักแสดงต้องสามารถถ่ายทอดอารมณ์และความรู้สึกผ่านสายตาได้เป็นอย่างดี
เป็นไงก็เป็นกัน ถ้าเราไม่ได้เป็นผัวเมียกัน เราก็ต้องเข้าคุกด้วยกัน คุณเลือกเอา คุณเลือกเอาเลยนะคุณเพลงว่าคุณจะเอาทางไหน
และจากที่ท่านได้เคยเห็นการแสดงของผม ท่านมั่นใจว่าผมจะสามารถแสดงเป็นบุญช่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้ยินเช่นนั้นผมก็ปลื้มสิครับ แล้วก็รีบรับเล่นทันที ถ้าใครได้ดูละครเรื่องคนเริงเมืองเวอร์ชันนี้ที่หม่อมน้อยกำกับ จะได้เห็นถึงความสมบูรณ์แบบในทุกองค์ประกอบ ในทุกฉากของละครเลยก็ว่าได้ครับสำหรับผมคนเริงเมืองไม่ได้เป็นเพียงละครเรื่องหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่มันคืองานศิลปะที่สวยงามชิ้นหนึ่ง ถึงผมจะไม่ได้สนิทสนมกับหม่อมน้อยเป็นการส่วนตัว ได้ร่วมงานกันก็แค่ครั้งเดียวเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่ผมได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวท่านก็คือ ถึงท่านจะเป็นผู้กำกับที่มีชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศ เป็นที่นับถือเป็นที่ยกย่องของคนทั่วทั้งวงการบันเทิงไทย แต่ท่านกลับไม่มีอีโก้ มีแต่ความเมตตา พร้อมที่จะให้โอกาสนักแสดงซื่อบื้ออย่างผม ที่ท่านมองแล้วว่าเหมาะสม ประสบการณ์ในครั้งนั้น ทำให้ผมเข้าใจว่าสำหรับหม่อมน้อยแล้ว ไม่มีอะไรที่จะสำคัญมากไปกว่า การสร้างผลงานคุณภาพที่ดีที่สุด และสมบูรณ์แบบที่สุดเพื่อคนดู เพราะท่านคือศิลปินที่มีจิตวิญญาณที่รักศิลปะการแสดงอย่างแท้จริงครับ